สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะทุกคน ชุดสรุปนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ ชุดสรุปทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีเลยนะคะทุกคน สูตรของแอดเด้อค่ะ สูตรของแอดรวมดับรวมอะไรนะคะ ของล่างนะคะทุกคนนะคะ ล่างของเรานะคะ ทุกคน เราก็จะมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ มีตัวไหนบ้างอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้ดูสูตรเก่าชุดเก่ากันก่อนนะคะ งวดเก่านะคะ ทุกคนนี่เนาะ งวดเก่าแอดได้เขียนงวดเก่าไหมนะคะ ลืมเขียนบ่ เขียนมันแบบนี้ละ มันจังสิได้ฮู้ งวดเก่านะคะ ทุกคนเนาะ งวดเก่านะคะ งวดเก่านี่ก็เข้าไปที่ 7 นะคะ มีทุก 7 นะคะ ยกเว้น 37 นะคะ เจาะไม่ได้นะคะ แอดมิน 07 08 นะคะ มันมา 37 นะคะวะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ววะ <laughs> แต่ว่าตัวเด่นไปได้นะคะ ตัวเด่นไปได้ ตัวที่ชนกับหลาน เห็นบ่ ล่างชนนะคะ ล่างชนหลานนะคะ ชน 790 มา 7 จริงๆ งวดนี้ทำสถิติให้ดูนะคะ ทุกคนนี่เนาะ งวดเก่าก็เข้าไปนู่นนี่นั่นนะคะ 10 ล่างหลานก็เข้าได้นี่ 10 ล่างนี่ค่ะ ชนกันนี่นะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูงวดใหม่กันนะคะ จะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนเนาะ งวดใหม่ของเรานะคะ เราจะเริ่มจากเด่นล่างเลยนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวค่ะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้ไปจับคู่ล่างค่ะ เอาไว้หลังๆนะคะ ให้ดูเด่นล่างก่อนนะคะ รวมทุกสูตรแล้วก็รวมสรุปล่างนะคะ ฟันล่างค่ะ เด่นล่างนะคะ 9012 นะคะ 3 นะคะ 90123 รู้สึกว่า 23 นี่จะดังซะเหลือเกินนะคะ ดังซะเหลือเกินนะคะ งวดนี้นะคะ อันนี้คือเด่นล่างของเรานะคะ เข้า 24 งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 29 นะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติงวดที่ 29 ของเรานะคะ เดินดีค่ะ เดี๋ยวไปตีวงแคบมานะคะ แต่ตำแหน่ง 3 นี่มันยังไม่เดินนะคะ ตอนนี้นะคะ มันกระเถิบมาเดินแถวๆนี้ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าตำแหน่ง 3 นี่ยังไม่เดิน ต้องรอลุ้นนะคะ จะเดินช่วงไหนนะคะ สัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะมาเต็มๆนะคะ หรืออาจจะหลุดก็ได้นะคะ แต่สัญจรนะคะ สูตรนี้ผ่านไปได้นะคะ เราใช้มา 28 งวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 29 นะคะ เอาไว้ดูทิศดูทางนะคะ ของล่างนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อ อันต่อไปก็จะเป็น เปิดเจออันไหนก่อนก็ให้ดูอันนั้นละค่ะ คู่ดับล่างนะคะ คู่ดับล่างของเรานะคะ ดับล่างของเราเนาะ เราก็จะมีดับมีเด่นนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ถือว่าเอาอยู่ดีนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ดับอยู่อีกนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ดูล่างก่อนเด้อ 4554 นะคะ 456 เนาะ 4554 4664 นะคะ 5665 นะคะ รวมดับปักหลักให้ไปที่ดับ 10 ล่างนะคะ ให้ 6 นะคะ ดับหน่วยล่างให้ 9 นะคะ ดับขาดล่างก็ให้ 9 นะคะ งวดนี้นะคะ ไม่รู้จะยังไง ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ แถบนี้นะคะคือโซนของล่างนะคะ ดูล่างก่อนเด้อ ใครจะดูบนด้วยก็แคปเอาค่ะ <laughs> เริ่มทำเริ่มลงแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เอาสตินะคะ สตินี่เลยนะคะ เราใช้กันมา 16 งวดแล้วนะคะ งวดนี้งวดที่ 17 นะคะ จะเอาอยู่ไหมนะคะ 6 นะคะ ดับ 10 ล่างให้ดับ 4 นะคะ ดับหน่วยล่างให้ดับ เอ้ย ดับ 10 ล่างให้ดับ 6 นะคะ ดับหน่วยล่างให้ดับ 4 ค่ะ รวมทุกสูตรของล่างเลยนะคะ พร้อมสถิตินะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้ก็รวมดับนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ดับขาดล่างนะคะ งวดก่อนนี้ก็เต็มๆนะคะ ดับขาดเลยนะคะ งวดนี้สัญจรนะคะ อันตรายนะคะ แอดก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ สถิติดับขาดล่างค่ะ สถิติดับขาดล่างของเรานะคะ นี่เนาะ ดับขาดล่างค่ะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เปิดตัวงวดแรกก็งวด 37 ที่ผ่านมานะคะ งวดนี้งวดที่ 2 ให้ดับ 9 นะคะ ห่วย ล่างจะจองดับขาด 9 วะ ดับเก้าอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ เน้นและย้ำเด้อ สัญจรนะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคน สัญจรนี่ตัวใครตัวมัน ถ้าหลุดนะคะ ก็แอดว่าถ้าหลุดก็ไม่มีอะไรแบบว่าน่านี่หรอกค่ะ เพราะว่ามันสัญจรนะคะ ขนาดไม่สัญจรยังตายนะคะ เผลอๆสัญจรอาจจะดีกว่าไม่สัญจรก็ได้นะคะ ทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ นี่นะคะ เอาแคปแล้วบ่ค่ะ มีสูตรไหนบ้างเนาะ อ๋อ เม็ดเดียวแอดยังไม่ได้ทำนะคะ เห็น FC ขอเม็ดเดียวมาอยู่ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 10 ล่างนะคะ ทุกคนนะคะ 10 ล่างแอดนะคะ ปะทะ 10 ล่างหลานนะคะ นี่นะคะ 10 ล่างแอดนะคะ ปะทะ 10 ล่างหลาน เอามันชนกันตัวไหนแอดเอามาทำเป็นเด่นทันทีเลยนะคะ เด่นล่างเนาะ 10 ล่างแอดนะคะ 3 4 5 6 7 ค่ะ งวดนี้นะคะ 10 ล่างแอด 3 4 5 6 7 นะคะ ถึงมันจะหลุดหลัก 10 แต่มันก็ไปเป็นหลักหน่วยนะคะ 10 ล่างหลานนะคะ 258 147 นะคะ 10 ล่างหลาน 258 147 ค่ะ อ้าว นี่นะคะ สถิตินะคะ สูตรหลานนะคะ ชนกันนะคะ งวดนี้ชนกันอยู่ที่ 4 5 7 ค่ะ งวดนี้ 10 ล่างแอดนะคะ ชนกันกับ 10 ล่างหลานที่ 4 5 7 นะคะ ทุกคนนะคะ ชนตัวไหนมาตัวนั้นแสดงว่ามีล่างมี 4 มี 5 มี 7 แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปจับกันกับเด่น เอามาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้สัญจรจะไปได้ไหมนะคะ 4 5 7 นะคะ อันนี้คือสถิตินะคะ อันนี้คือสถิติสูตรหลานนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สถิติสูตรหลานเนาะ 258147 นะคะแอดก็จะเอามาทำเป็นตัวชนนะคะ พอชนปุ๊บนะคะแอดก็จะเอามาทำเป็นเด่นล่างนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ10ล่างแอดปะทะ10ล่างหลานค่ะแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ จอไว้นานๆให้แม่ๆแคปก่อนค่ะ ชนกันที่ 457 นะคะ ชนกันที่ 457 นะคะ ได้ดับได้เด่นกันแล้วนะคะ ได้ดับได้เด่นกันแล้วเนาะ ต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นชุดสรุปล่างของเรานะคะ ชุดสรุปล่าง เราจะเอานะคะ เราจะเอาเนาะเราจะเอาสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ งวดนี้สองตัวล่างชุดเต็มงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2568 นะคะ ทุกคนเอาดูสถิติ10ล่างแอดเราบอกให้ดูสถิติแป๊บหนึ่งนะคะสถิติ10ล่างแอดนะคะ3 4 5 6 7นะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่7นะคะ แต่ว่าไปเป็นหลักหน่วยนะคะ ไปเป็นหลักหน่วยเนาะยึดหลักอยู่ล่างอยู่ค่ะจะไปเป็นหลักหน่วยเอามาดูงวดนี้นะคะ ทุกคนเนาะ10ล่าง 3 4 5 6 7นะคะ10ล่างเด่นล่างนะคะ 90123 นะคะ 901 2หลา23นะคะ ชนล่างหลานนะคะแอดชนล่างหลานที่ 4 5 7นะคะแอดจะเอามาทำเป็นตัวตัดทันทีนะคะ งวดนี้ 3 ตัวนะคะ ทุกคนแต้มล่างค่ะ 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แต้มล่าง 2 3 4 5 6 7 8 สถิติแต้มล่างนะคะทุกคน เราจับคู่นะคะ เราจับคู่เราก็จะได้นะ10ล่าง 3 4 5 6 7นะคะ เด่นล่าง 9 0 1 2 3 เราจะเอา2ชุดนี้มาประกบกันนะคะ เข้าไม่เข้าไม่รู้ละค่ะ ก็ทำตามสูตรที่เคยทำมานะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ 39 30 31 32 33 นะคะ 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 นะคะ 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 นะคะ แอดก็ตัดนะคะ ตัดตรงตัดแต้มตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ตัดไปตัดมานะคะโอ้ยแอดยังชอบ 70 71 อยู่ด้วยนี่นี่นะคะแอดติ๊กไว้นะคะ ตัวแอดชอบ <laughs> มากหลายค่ะ อันนี้มักส่วนโตมากหลายยิ่งเห็นในนี้นะคะ 70 71โอ้ข่อยคือมากค่ะขอวงกลมไว้ก่อนแอดวงกลมไว้นี่แอดชอบเด้อค่ะทุกคนนะคะ บอกให้ FC ฮู้ก่อน เอาใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ล่างแอดชอบ 7071เด้อค่ะ มากหลายทุกคนเด้อค่ะ มากค่ะข่อยคือมักค่ะมักกระดักกระดอกกระเดียเนาะตัวแอดชอบตัวไหน FC จะได้หลบนะคะ <laughs> แอดชอบตัวไหน FC จะได้หลบนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ จับคู่เนาะ39 30 31 32 33 นะคะ 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 นะคะ 79 70 71 72 73 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าแค่เด่น 7 เนาะ แอดก็เน้นไปที่ 4 5 7 นะคะ เน้นไปที่ 4 5 7 เรามาดูกันมีตัวไหนติด 4 ติด 5 ติด 7 บ้างนะคะ แล้วก็ตัดแต้มตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นเหลือ 40 41 42 43 นะคะ จะตัดได้ไหมนะคะ 50 51 52 53 นะคะ แล้วก็ 70 71 นะคะ เน้นนะคะ เน้นเม็ดเดียวฟันแคนแคน 51 ค่ะ จบข่าวค่ะ 51 เม็ดเดียวนะคะ วัดใจนะคะ อันนี้ชุดวัดใจล่างแล้วนะคะ รอดูชุดบนก่อนนะคะ จะมีตัวเพิ่มไหมนะคะ แต่ตอนนี้นะคะแอดเน้นไปที่ 51 นะคะ ล่างถามว่าเน้นเข้าไหมนะคะหวยตั้งแต่ทำมาเคยเน้นเข้าอยู่งวดเดียวนะคะ สองตัวนะคะสองตัวแต้มล่างนะคะ2 3 4 5 6 7 8นะคะ2 3 4 5 6 7 8นี่คือสถิติแต้มล่างของเรานะคะ ก็หลุด2งวดติดนะคะ งวดนี้ก็ยังปรับสูตรใหม่อยู่นะคะ งวดนี้ขอให้เข้านะคะ ดับให้ดูแล้วเด่นให้ดูแล้วนะคะ10ล่างให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะแอดก็ได้ตามนี้นะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ จะอึงทึ่งจึ้งไหมนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ แม่นก็สูตรกับเจ้าที่นี่แล้วจ้ะ เน้นค่ะ51นะคะ นี่51เห็นอยู่บ่แค้นแค้นนะคะ นี่เบิ้งไว้นี่เน้น51แค้นแค้นนะคะ51ค่ะ ฟันเรียบร้อยแล้ว <sighs> ไอ้ง่วง51นะคะ ฟันล่างเม็ดเดียวค่ะ ฟันวัดใจล่างนะคะ ชุดวัดใจล่างค่ะ เม็ดเดียว ว่าแต่ข่อยแอดชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะคะ ลองดูเด้ออันนี้ของใครของมันนะคะแอดก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ เราก็ทำตามสูตรที่เคยทำมาให้นะคะ7071นะคะ โอ้อันนี้มักหลายค่ะ7071 50นี่ก็สวยนะคะ มันจะมาชุดตัดหรือชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นเม็ดเดียวนะคะ โอกาสเข้ามันก็น้อยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่โอกาสเข้าก็เยอะได้โอกาสเข้าก็น้อยงวดก่อนนี่แอดเน้น70มา73แอดเน้น0770มา37นะคะ โอ้ยหัวจะปวด งวดนี้นะคะแอดเน้นไปที่51นะคะ จะเข้าป่าหรือเข้าดงนะคะ หรือเข้ารอบต้องรอลุ้นนะคะ เอาแคปเห็นชัดเจนอยู่บ่แม่แม่อันนี้เด้อ51นะคะ เม็ดเดียวค่ะลองดูนะคะ4 5 7นะคะ ลองเอาไปจับกันดูค่ะหวยบ่ส้นเลขดังบ่แม่นแอดสิรอดอยู่บ่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเนาะชุดล่างให้ดูหมดแล้วนะคะ ทุกคนเนาะสถิติดับลงดับล่างดับขาดนะคะ รวมทุกสูตรเลยนะคะ ของล่างของสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ รวยรวยรวยเด้อจ้ะ